เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ ชมรมนกกรงหัวจุกจันทบุรีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี จัดการแข่งขันนกกรงหัวจุก นัดรวมพลังนกกรงหัวจุกเมืองจันทร์เพื่อที่จะนำรายได้ส่วนหนึ่งจัดซื้อเสื้อเกราะกันกระสุนให้กับทหารที่ปฏิบัติงานที่พื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่ลานขนถ่ายสินค้าศูนย์ปฏิบัติราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันนกกรงหัวจุกนัดรวมพลังนกกรงหัวจุกเมืองจันทร์ที่ทางชมรมนกกรงหัวจุกจันทบุรีได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีจัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์และให้การสนับสนุนกลุ่มผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกให้ได้มีการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติและส่งเสริมการท่องเที่ยวเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงนกกรงหัวจุกยกระดับเศรษฐกิจและรายได้ของผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกให้สูงขึ้น ทั้งนี้การจัดการแข่งขันยังเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบ 85 พรรษา และรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันทางคณะกรรมการจะนำไปจัดซื้อเสื้อเกราะกันกระสุนให้กับเหล่าทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างภาคใต้อีกด้วย สำหรับการแข่งขันนกกรงหัวจุกในวันนี้ได้มีผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกจากชมรมต่างๆและจังหวัดต่างๆส่งนกกรงหัวจุกเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนหลายร้อยตัว โดยการแข่งขันได้แบ่งออกเป็น 3 ประเภทคือประเภทเจ้าเสียงทองประเภทสากลยกชิงหรือสากลดาวรุ่งและประเภทปากเปียก นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันประเภทพิเศษอีกหนึ่งประเภทคือประเภทแฟนซีซึ่งการแข่งขันรวมทั้ง 4 ประเภทนี้เป็นการแข่งขันชิงรางวัลกว่า 90 รางวัลทั้งนี้ทางชมรมนกกรงหัวจุกจันทบุรีจะจัดการแข่งขันประชันเสียงนกกรงหัวจุกครั้งต่อไปในวันอาทิตย์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2556 ที่สนามโรงเรียนอนุบาลจันทบุรีพระยืนท่าแฉลบซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอีกด้วยค่ะ